น่าจะมีแค่ฉัน
ใครก็แตะต้องไม่ได้เลยใช่ไหมหมามึงเนี่ยไอ้วิก
ขำ <laughs> สีหน้าพี่โชตอนนี้คือทุกคนน่าจะแบบ รู้อยู่แล้วอะ ว่าแบบ ต้องเป็นยังไงอะเพราะว่า อย่างที่หลายคนรู้ก็คือพี่โชเป็นแบบ โคตรแฟนแบบ ryugagotoku ใช่ไหมหรือว่าบ้านเราเรียกว่ายากุซ่าหรือตอนนี้ชื่อใหม่ก็คือ Like a Dragon Yakuza นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ spin-off นะฮะ ryugagotoku 7 Gaiden เป็นเนื้อเรื่องของคุณคิริวหลังจากจบภาค 6 นะฮะ จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหน ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับไป แล้วก็เกมนะฮะอาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะครับพี่โชอาจจะแปลแบบหยาบเยอะไม่ได้แต่ก็จะพยายามให้ตรงมากที่สุดนะครับ ไปกันเลยไป มันต้อง standard อยู่แล้วปะ ไอ้ สว่างขนาดไหน มาหน่อยหนึ่งนะ ลุย โอเคเด็ก เรื่องราวชื่อสถานที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีอยู่ในสถานที่จริง ลบปุงีปี 2019 โอ้โหอย่างสวยเฮ้ยนี่มันภาพของจริงดีว่า ดูดิ กินน้ำแป๊บ
じゃあ私はこれで。
งั้น ฉันไปก่อนนะคะ
すみません。
ขอโทษนะคะ
お先に失礼しますね。
ที่ฉันต้องกลับก่อนนะคะ เฮ้ยฉากสวยนะเนี่ย
よ見ろよ、
เฮ้ยดูเขาสิวะเฮ้ย
あれ。
ไปเร็วลูกไปเร็วนั่นดู
大丈夫か。
ไม่เป็นไรนะ
ええ。
ค่ะ
お待たせしてしまって。
ขอบคุณที่รอนะคะ
今店を出た。
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้ว
車はまだか。
急な追いつけだったもんでな。
นี่เป็นคำสั่งเร่งด่วนนะ
お嬢さんの具合は？
問題ない。
ไม่มีปัญหา
そっちがすぐに来れば。
ถ้านายรีบมาเลย
了解。
รับทราบเลยขอเวลา5
あと5 分。
นาที
少し
เดี๋ยวรถก็มาแล้ว
車を待つ。
ごめんなさい。やっぱり気分が。
ขอโทษนะคะ ฉันรู้สึกเหมือนจะอ้วกนะคะ
時間がかかりそうならタクシーを。
ถ้ายังมาไม่ถึงแล้วก็ฉันนั่งแท็กซี่ก็ได้นะคะ
わかった。
เข้าใจละ
通りまで行ってみよう。
ไปรอที่ถนนดีกว่า
飲みすぎちゃったみたいね。
ดูเหมือนว่าฉันจะดิ้งมากเกินไปนะคะ
祖父には内緒にしてくれます？
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณปู่ได้ไหมคะ ผมเก็บความลับโคตรเก่งเลย
余計なことは言わない。
เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปส่งให้แทนก็ได้นะเพื่อน
いいんだ。
ไม่เป็นไร
間に合ってる。
ขอบคุณมาก ไม่บ้านกูอยู่ตรงนั้นชั้น30มาเหอะจะดูแลให้อย่างดีเลยฟรี Wi-Fi ทุกอย่างพร้อม เฮ้ย อย่าทำเป็นเมินข้อเสนอของคุณโคลามุสิวะเอ้ยเขาไม่รู้จักฉันว่ะเขารู้จักฉันไง
どけ。
ถอย
俺一人でよけりゃ、
ฉันจะไปเที่ยวกันต่อ
後で好きなだけ付き合ってやる。
แต่เกรงว่าน่าจะมีแค่ฉัน คิดว่าเล่นมุกตลกอย่างนั้นไงวะคุณลุง เฮ้ยขำ
トラブル発生。
เจอปัญหาแล้ววะ
車はまだか。
รถยังไม่มาอีกเหรอ
到着まで3分。
อีก3 นาทีอ่ะเกิดอะไรขึ้น
何があった？
後で話す。
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง พาน้องไปนั่งก่อนนะ
少し
พัก
休んでると。
ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
大丈夫なんですか？
ไม่เป็นไรแน่นะคะ
俺らは
ไม่เป็นไร
こんな時のために呼ばれた。
ฉันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นั่นแหละ เพราะว่าเลือเป็นคนใหญ่คนโตหรือเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อกูก็ใหญ่ เขาเป็นประธานของบริษัทที่มีชื่อเสียงฮะ แน่ใจเหรอวะ มึงจะต้องเสียใจที่มายุ่งกับกูนะเว้ย
お前らも今回り逃ぎすりゃ
ถ้าอยากอยู่ แบบปกติ
無事に帰れる。
ก็เดินหันตูดไป
さもなきゃ、
แต่ถ้าเกิดอยากตาย
これから起きることは
ก็จำใส่สมองเอาไว้
全部お前らの選んだ。
เพราะว่ามึงหาเรื่องเอง โอ้ยคุณโอซามุโดยลุงนี่เดี๋ยวมันอยากลองของว่ะไม่เอาไม่เอา เขาก็แค่ทำงานน่ะ แล้วก็ไม่มีแต่ขอโทษนะ ของหวานน่ะมันจะอร่อยถ้าเราอยากจะได้มันกินทีหลัง เอาละ มาเล่นให้มันดูหน่อยดีกว่า สวบยังไงล่ะเนี่ย โอเค สอนเล่นนะฮะ ต่อยไปต่อยปึ๊บ ปึ๊บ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  ก็คือเทพอะ เทพอยู่แล้วไงมันอุ๊ยไม่ เฮ้ยอันนี้วิ่งได้อันนี้วิ่งโอเควิ่ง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 โอเควิ่งแล้วกระโดดต่อยโอเคอย่าพยายามจำปุ่มอันนี้โอเคปึ๊บ ได้ละ เอ้ยแต่ว่าเอ้ย อันนี้ มา อ๋อสไลด์หลบได้เหมือนกันสไลด์หลบได้เหมือนเดิมตอนนี้พี่ชงกำลังแบบ พยายามดูว่ามันแตกต่างอะไรตรงไหนบ้างนะครับ อย่าลองดูลองดู โอเคแล้วก็มีสอนนะครับว่าใช้ O กับ R1 บวก X แล้วก็ O ทีหนึ่ง L2 มาเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ โอเคปล่อยใหญ่ปล่อยใหญ่ แล้วก็ อุ้ยไม่ ละเสร็จกูแล้ว นี่ไปหนึ่ง มาครับโป๊ะ นี่ดูความเร็วสกอนโอ้โห Unreal Engine Unreal Engine จัดๆนี่ คุณคิริวอุ้ย มานี่ ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไหนเราขอลองคิดได้ไหมขอลองคิดได้ไหม ไหนดูดิใช่ไงวะนี่อ๋อดึงมาแล้วเวียง ซ้ำซ้ำซ้ำ เรียบร้อยโอ้โหนี่ ความเก่งเขาไม่เข้าใครออกใครจริงๆ เอ้ย อะไรวะโอ้โหนี่ เอ้ยมันรถกูนั่นแหละ นั่นเอาจนได้ โอ้โห แม่ง จริงปะเนี่ย เฮ้ย อย่าไม่รู้จะว่าฉันเป็นใครเนี่ย แกจะต้องเสีย
案外優しいんだ。
ใจดีจังเลยวะ ฮะ
自分がこれからどんな目に遭うかより、
แกเป็นห่วงฉัน ทั้
俺を心配してくれんのか。
งที่ควรจะเป็นห่วงตัวเอง
ちょっと待ってください。
ขอโทษนะคะ ฉันว่าฉันจำคุณได้นะ
思い出しました。あなた、
พ่อของคุณคือ
マルヒナの社長の息子さんですよね。
ท่านประธานได้ใช่ไหมคะ
マルヒナって、
มารุฮินะเหรอ
あの有名な商社。
บริษัทอสังหาปล่อยเช่าเหรอ
どうしてそれを。
แล้วเธอ
去年、
วันนี้เป็นวันเกิดของปู่ฉันเมื่อปีที่แล้วนะคะ
祖父の誕生パーティーに来てくれましたよね。
เขาเชิญพ่อของคุณมานะคะ
お父様と一緒に。
เธอ หลานสาวของท่านประธานใหญ่โอกิคุโบะ
ええ。
ใช่ค่ะ ชิบหายแล้วครับขอโทษนะครับผม
今夜は留学先の中東の友人が
สมัยที่ฉันเรียนตะวันออกครั้งที่ญี่ปุ่นนะคะ
日本に遊びに来ていたので、初めて六本木に来てみたのですが、
เขาให้ฉันมาที่รปงงิเป็นครั้งแรก แล้วคุณมาที่นี่
あなたたちもよく遊びにいらっしゃるの？
บ่อยเหรอคะ
いやいやいや、
ผม
たまたまです。
นานๆมาที
本当に
ผม
なんとお詫びをしてよいか。
ทำยังไงคุณรู้สึกว่าผมเสียใจดีนะ
いえ、私もこんなに酔ってしまって。
ไม่ค่ะ ฉันเองก็รู้สึกจะเมาเหมือนกัน
お互い
งั้น
今夜のことは忘れませんか？
เรามาทำเป็นให้เรื่องไม่เกิดขึ้นดีกว่านะคะ
もちろん。
โอ้แน่นอนนะผมจำไม่ได้ผมไม่เห็น
私は今夜何も見ていませんし、
ไม่เคยเจอคุณด้วยนะครับเนี่ย
誰とも会ってません。私どものことも
อยู่ดีๆผมก็
幹事長には
อย่าเอาเรื่องที่ไปบอกคนปู่ได้ไหมครับ
ご内密にしていただけますか。
ええ。
ค่ะ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากเลยนะครับ
本当に
แล้วก็
すみませんでした。
ขอโทษมากๆนะครับ
よ
แบบนี้ดีจริงเหรอ
見逃して。
ปล่อยเข้าไปแบบนี้
気にしないで。
ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ
そんなことより
อีกอย่างค่ะ
今はもっと大事な
ฉันว่า ฉันมีเรื่องต้องกังวลนะคะ
お願いだから早く。
ได้โปรดเถอะค่ะ ฉันไม่ไหวแล้ว
どこかで私を休ませて。
ฉันอยากนอนพักเฮ้ยมันเราจะมาเนี่ย
おい、車どうなってる？いつまでかかってんだ。
ใช้เวลาอีกนานเปล่า อีก3 นาที มึง3 นาทีมา 2 รอบแล้วนะ
さっきも3 分って言ってたじゃねえか。
มึงเพิ่งออกใช่ไหม บ้านเรานะครับ บ้านเรานะครับถ้าบอกว่าถึงแล้วมันคือเพิ่งออกนั่นเองนะฮะ อุ้ยภาพสวยไม่ใช่ภาพสวยเดี๋ยวมันก็ภาพของจริงนี่หว่า
เส้นทางที่เราต้องเดินอาจดูยากเย็น แต่ทุกคนจะก้าวไปพร้อมๆกัน อาจดูไม่เหมือนท้องฟ้าสีครามที่กว้างใหญ่บนฟ้าไกล แสงจากฉันจะส่องให้เธอ
ดูทรงแล้วยังคงอยู่ในคามูโรโจแน่ๆนะครับ
เสียงลมที่เราคุ้นเคยอาจดูไม่คลาย แต่เหมือนมันจะต้องเป็นอย่างนั้นต่อ อาจดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปรียบชีวิตเดิมๆที่ไร้เรี่ยวแรงแต่ใจ อยากจะขอให้ทำตามฝัน ขอแค่เพียงอย่าท้อใจ แม้ต้องเจอสิ่ง
จบแล้วเพลงนะ
任務ご苦労様でした。
ทำงานที่เรารับมาได้ดีมากนะคะ
ただその後がよくありません。
แต่เรื่องหลังจากนั้น
おつまみとはいえ、
ฉันขอไม่พูดนะคะ
もう少し野菜は取らないと。
ฉันรู้นะ ว่าเป็นแค่ค่ากับแก้ม
いつでも俺を監視してるってわけか。
แต่คุณควรจะกินผักบ้างนะคะ จับตาดูทุกตลอดเลยเลยวะเนี่ยฮะ
迎えをよこさなくたって、
ตาเป็นเห็บเลยไม่ต้องมารับก็ได้นะ
もう戻るつもりだった。
そうでしょうね。
เดี๋ยวก็กลับพอดี
もちろん疑ってなどいません。
นั่นสินะคะ เพราะฉัน ก็ไม่ได้ไว้ใจคุณเหมือนกัน อ้าวแล้วมารับทำไมวะ อีกสักมวน
この車は禁煙ですので。
รถคันนี้ ปลอดบุหรี่นะคะ เซ็งเลย
さっきの店で
น่าจะกินให้มากกว่านี้
もっと吸っときゃよかったな。
โห มีโอกาสทั้งที
シャバの空気を。
เมื่อวานยังมีอิสรภาพอยู่เลย อิสรภาพอยู่เลยลิ้นพันกันอีกแหละ ศาลเจ้า
お前は
แก
極道の世界に
มันก็แค่ไอ้คนน่าสมเพช
仇を巻き込む
ที่มา
外道だ。
อ้างว่าเป็นยากุซ่า ลงมือดิ ฆ่าอีเด็กนั่นกับลูกแองเลย
おじさん。
เออ
おじさん.
見えるか、
ตื่นแล้วเหรอ
桐生一馬君。
คนคิริวคาซึมะ
つい今しがた
ผมมีข่าว
大道寺実先生が亡くなられたと知らせがあってな。
ได้ยินมาว่าท่านอาจารย์ไดโดตีไม่เดียวเลี้ยว เขาได้จากไปแล้วขณะที่คุณหลับอยู่
誰だ
แล้ว
あんたは。
แกเป็นใคร
私は政治家としてのいろはをすべて大道寺先生に教えられたものだ。
ผมคือนักการเมืองที่ได้รับการสั่งสอน เกี่ยวกับท่านอาจารย์ไดโดมา
口封じの賄賂ってことか。
นั่ นก็คือเงินปิดปากสินะ
いろいろ調べさせてもらったよ。
ผมค้นเรื่องคุณมาอย่างดี
養護施設のことを気にかけているんだって。
ดูเหมือนว่า คุณจะมีบ้านกำพร้าเป็นจุดอ่อนสินะ
それを気持ちよく受け取って、
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ
すべての秘密を守るという意志。
รับเงิน แล้วคุณก็ไม่ต้องพูดความลับของเรา
それさえ示してくれればいいんだ。
ผมขอคุณแค่นั้น
全てを秘密にしたいのなら。
ถ้าอยากให้เก็บความลับแล้วก็
俺の条件を飲め。
ฉันมีข้อแม้หนึ่งข้อ
なんだと？
อะไรอะไรอะไรนะ
自分が何を言ってるのか分かっているのか？
กำลังรู้ตัวไหมว่ากำลังคุยกับใครอ่ะ
なめるなよ。
อย่ามาดูถูกให้มากนะเว้ย
命が惜しくないのか？
อย่ามาทวงชีวิต
場合によってはお前が大事にしている人間も巻き添えになるぞ。
และเป็นห่วงชีวิตตัวเองซะบ้าง เพื่อนฝูง และใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง
やってみろ。
ก็ลองดูดิ
いろいろ調べたんだ。
แกบอกว่าศึกษาฉันมาแล้วนี่
俺を本気で怒らせたらどうなるか。
งั้นก็ควรจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดมาทำร้ายครอบครัวฉัน
試してみるか。
อยากลองดูไหมล่ะ
なら、
โอเค
貴様が秘密を守るという保証は
งั้นรับรองได้ยังไงว่าความลับจะไม่ถูกเปิดเผยไปอ่ะ
どうしてくれる？
ทำไง
死んでやるよ。
ฉันจะตาย
何？
อะไรนะ
あんたの力で
ใช้อำนาจของนาย
この病院で発行した
ให้โรงพยาบาล
死亡届を作ってくれ。
ออกใบมรณบัตร ให้กับฉัน
そうしたら俺は一生消え続けてやる。
จะไม่มีใครได้ยิน หรือพบเห็นฉันอีก ตอน เมื่อกี้อ่านไม่ออกไปแปลมาแล้วแปลว่ามังกรซ่อนลายนะครับโอ้ยมังกรเดี๋ยว stop หนึ่ง stop น้องๆครับ ลองไปหามังงะการ์ตูนซ่อนลายมาอ่านนะครับ
今日もご精が出ますね、
คิดถึงเรื่องเก่าๆกันอีกแล้วครับคุณคิริว
桐生さん。
そう思ったんなら
เห็นฉันกำลังนั่ง สมาธิ
声をかけねえもんじゃねえのか。
แล้วจะมาคุยทำไม
これしきで雑念が入るようでは修行と言えません。
แล้วสมาธิของคุณ ก็คงยังไม่มั่นคง
なかなか手厳しいですね、花輪さん。この人はただの居候ですから。
ฝีปากยังดีอยู่เนี่ย คนคนนี้ ก็เป็นแค่แขก
住職もどうか
ไม่ต้องสนใจเขาหรอก
お構い。
คิเฮคาราวะสายลับของคุณฮิเดฮิ
お気遣い
ลิ้นพัน
ありがとうございます。次の仕事が入りました。
ฉันมีงานให้กับนาย
コードネームジョーリンとしてのね。
โค้ดเนมว่า โจริว
仕事ならこの間
เมื่อกี้เพิ่งจะรับงานบริการไปแล้วนะ
用心棒に行ったろ。荻窪豊の
ที่ปกป้องหลานสาวของคุณโอคิคุโบะนะ
孫娘。
何ヶ月前のことですか。
อันนั้นมันหลายเดือนก่อน
あと、荻窪先生は
แล้วอาจารย์โอคิคุโบะก็เป็นหัวหน้ากลุ่มไดโดอีกด้วยนะ
我々大道寺一派の中でも指折りの実力者。呼び捨てはご遠慮願います。
ช่วยให้ความเคารพเขาด้วยสิ
会ったこともねえのに先生は無理だ。
จะให้ความเคารพกับคนที่คนไม่เคยเจอเนี่ยนะ
伝説の極道だったとはいえ、
ถึงจะเป็นอดีตยากุซ่า
あなたはもう少し立場をわきまえるべきでは。
แต่มันเป็นเรื่องนานมาแล้ว
ここでずっとただ飯食べてるだけでは
ไอ้อย่างตอนนี้ แกก็ใ
居心地も悪いでしょう。
ช้แค่
俺は
ทำตัวเหมือนเป็นปิง
あんたらの秘密を墓まで持っていくと誓った。
ฉันสัญญาว่าจะเก็บความลับของนายไปด้วยนะ
はい。
ฮะ
大道寺実ってフィクサーが
ไดโดจิเมโดโรผู้แก้ปัญหาผู้ควบคุม
戦後から死ぬまで
การเมืองของญี่ปุ่น
政治経済を裏で牛耳ってきた歴史。
และเศรษฐกิจ จากหลังสงครามถึงตอนนี้
そいつを蒸し返されたくなきゃ、
ถ้าอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับ
俺らはお互いに犠牲を払う必要がある。
พวกเราก็มีราคาที่ต้องจ่าย
俺は自分の死を偽装して
ฉันแกล้งตายและต้องยอมทิ้งชีวิตเก่าไป
人生も名前も捨てた。
และแม้แต่ชื่อของตัวเอง
あんたらは
และพวกแก
俺の飯代だけだ。
ก็แค่จ่ายค่าราคานะให้กับฉัน
ただ飯食べてるだけってのは
แล้วนายจะมีหน้ามาสั่งสอนฉันอีกเหรอ
言い過ぎじゃねえ。
飯代以外に
<laughs> อย่าลืมสิว่า
朝顔へ援助していることもお忘れなく。
ฉันก็ช่วยหมู่บ้านบ้านเด็กกำพร้านั่นมาก่อน
沖縄のあの児童養護施設はずっと資金難ですよ。
บ้านกำพร้า ที่โอกินาวานั่นมันก็มีปัญหาเรื่องด้านการเงิน
大道寺からとバレないよう
เราถึงขั้น
匿名の口座をいくつも使ったり手間をかけて寄付してます。
โรงแรม สร้างบัญชีปลอม
大した額じゃありませんが、
ถึงมันจะไม่มาก
急に打ち切ったら
แต่เงิน ก็ขาดหายไป
子供たちの不憫ですよね。
มันจะเกิดขึ้นอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กพวกนั้น
なかなかいい勝負ですね。
แม่เป็นการเถียงที่ดูตลกจังเลย
仕事は年に数回の頼みです。
ที่เราขอก็แค่ ให้แกร่วมงานกับเรา
それにあなただって
อีกอย่างเป็นการยืนยันด้วย
我々に敵でないと示し続けた方がいいはず。
ว่าแกจะไม่ใช่ศัตรูของพวกเรา
約束とは
สัญญาน่ะ
お互いの信頼によって支えられます。
มันจะถูกสร้างขึ้นมา โดยจากความเชื่อใจและความเชื่อใจก็จะก่อตัวขึ้นมาได้
そして信頼は日々のコミュニケーションによって育まれる。
จากการสื่อสารกันเป็นประจำ
ご心配なく。
ไม่ต้องถอนหายใจไม่ต้องห่วง
例によって
เหมือนทุกรอบเหมือนทุกอย่างง่ายๆไม่ใช่งานสกปรก
簡単な任務ですよ。汚れ仕事でもない。これでもあなたのことは
เข้าใจด้วยนะ
特別扱いしてるんです。
เราใช้ การดูแลคุณเป็นอย่างดีแต่คุณจะไม่ชอบมันก็ตาม
敬意を表してね。
คิดว่ามันเป็นการแสดงความนับถือแล้วกัน โหนี่มันพูดเร็วมากเลยเนี่ยเกือบแปลไม่ทันน่ะ
さて、
เอาละ
今回の任務を端的に言えば、密輸の警護です。
เกี่ยวกับงานในคราวนี้ คุณก็ต้องทำตัวเป็นผู้รักษาความปลอดภัยที่ดี
その時点でもう違法に聞こえるな。
ให้กับการขนส่งสินค้า
元極道が固いことを、
แค่นั้นก็ไม่ชอบมาพากลแล้ว
別に誰かを傷つけたりするものじゃありません。
ฮะ ตลกนะที่ได้ยินจากปากของแกคุณไม่ต้องใช้กำลังหรอก
依頼主は、某アジアの独裁政権下で反政府組織をまとめるリーダー。
ลูกค้าของเราก็คือ คนที่ทำการปฏิวัติ
我々の目には
ที่อยู่ในแถบเอเชีย
自由を求める革命家ですが、
ในสายตาเราพวกเขาก็แค่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพ
その国ではテロリストとされています。
และมันก็คืออาชญากรอาชญากร
テロリスト？
彼は日本で調達したある物を
เหรอ หัวหน้าคนนั้นต้องการของบางอย่าง
軍資金として自分の手元へ取り寄せたいと考えました。そこで我々大道寺一派が
ที่เขาอยากได้จากญี่ปุ่นส่งให้กับเขา เขาจะได้เอาไปใช้คุณสมบัติถ้ากลุ่มไดโดจิของเรา
その輸送を手伝うことに。
ทำตามของเขาแล้วเราก็
そんな話で
แล้วฉัน
俺に何ができる？
เหมาะกับงานนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
まあ聞いてください。
เอ้ย
彼は物の輸送を
ฟังให้จบก่อน ในตอนแรกอะ
まずCIA に頼りました。
เขาก็มาขอให้ CIA ของญี่ปุ่นช่วย
共に独裁者を認めず
ก่อนนะ
自由を愛する同志ですからね。そして CIA は
จะมีใครไปเหมาะสม และ CIA อ่ะ
この手の大掛かりな闇仕事を
ก็ได้ส่งตัว
大抵我々に相談してくるんです。
แล้วก็ติดต่องานมาให้กับพวกเรา
具体的には、
โดยการยัดเงินใต้โต๊ะ
有望な革命家の物を日本から送ってほしいと。
ถ้าเกิดใช้คำแบบพวกเขาแล้ว ก็คือขนส่ง ผู้นำปฏิวัติที่มีแววจะออกจากญี่ปุ่นได้แต่ว่ายังไงก็ตามเราจะให้ไม่มีหลักฐานจากญี่ปุ่น
ただし、日米が関与した証拠は一切残さず。
ブツってのは？
ออกไปไม่ได้แล้วของที่จะส่งล่ะ
大量の金塊です。
เรือที่เต็มไปด้วย
今時紙幣でも仮想通貨でもなく、
ทองคำ ใช่ ในโลกสมัยนี้
おかげで人手がいります。
ทุกอย่างต้องใช้เงิน
なるほど。
อย่างนั้นนั่นเอง
あなたの任務は、
งานที่นายได้รับไปก็คือ
その金塊を船に乗せるまでの警護です。
การยืนอยู่ที่นั่น
現場には
จนกว่าการขนส่งจะเรียบร้อย
私や一派の他のエージェントも勢います。
คนในหน่วยของเราอีกหลายคนก็อยู่ที่นั่นด้วย
結局、桐生さんは持ち場に立っているだけでいい。
รวมถึงสิ่งที่นายต้องทำก็คืออยู่ที่นั่น
簡単な仕事でしょ。
ง่ายใช่ปะ
大道寺ってのは
ฉันคิดว่ากลุ่มไดโดจิ
もっと愛国心がどうのって集まりじゃなかったのか。
คือกลุ่มทหารจงรักภักดีซะอีกนะเนี่ย
随分俗な仕事をする。
ทำไมพวกนายต้องทำเรื่องแบบนี้
ですがこれは大道寺の組織力あっての仕事でしたね。
พลังขององค์กรของเรามันคือสิ่งจำเป็นในการทำภารกิจครั้งนี้
金塊の輸出というのは
การขนส่งมันอยู่ห่างออกไปถึงมันจะผิดกฎหมายอย่างยิ่ง
法律上面倒なんです。そこを一派の有力者たちが
แต่คนในกลุ่มที่มีอำนาจเขาก็ต้องทำทุกอย่าง
様々な便宜を図ってみせる。
เหมือนให้ภารกิจสำเร็จขึ้นมาได้
CIA や革命家は感謝を
เชื่อเหอะ CIA หรือกลุ่มปฏิวัติอะไรก็
形にしてくれるでしょう。
そうかい。
ไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้หรอกอย่างนั้นเหรอ
表に出せない金は
คิดซะว่ามันเป็นการหาเงินใต้โต๊ะเหมือนนักการเมืองบางประเทศอะนะ
こういった手段で稼ぐのです。それが大道寺一派の力となる。
การทำแบบนี้ จะทำให้กลุ่มไดโดจิแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
一見優雅に泳いでいる白鳥も、
เหมือนกับ หงส์ที่สง่างามอยู่บนผิวน้ำ
水面下では必死に足をばたつかせているものです。
แต่ภายใต้น้ำต้องใช้ขาตีแวก
ここでそんな話、
เราจะไม่ตกนรกใช่ไหมเนี่ย
罰当たりじゃないのか。
ถ้ามาพูดคุยกันที่เนี่ยเรื่องอะไร
さて、私は最近耳が遠くて
กูของฉันไม่ค่อยได้ยินเลยว่ะคุยเรื่องอะไรกันน่ะ
問題ないようです。
เหมือนจะไม่มีปัญหานะ
どっちにしても
ไม่ว่าแบบไหน
気乗りのしねえ仕事だ。
ฉันก็ไม่ค่อยชอบงานแบบนี้
あなたに他の予定はないし、
หรือว่านายจะมีแผนอยู่แล้วล่ะ
ここ以外の行き場もないはずですが。
มีที่ไหนจะต้องไปหรือเปล่า
お忘れなく。もしあなたがここを離れ、
จำไว้ด้วยนะ
世間に桐生一馬が生きていたと漏れれば、
ถ้านายออกจากที่นี่ แล้วรู้ว่าคิริวยังมีชีวิตอยู่แล้วก็
我々は約束を破られたものとみなします。
เราจะถือซะว่าคำสัญญานั้น เป็นโมฆะ
その時ペナルティを受けるのは
และถ้าเป็นแบบนั้น
あなただけじゃありません。
นายไม่ใช่คนเดียวแน่ๆที่ต้องรับผิดชอบ
あなたが人生を投げ打って守ろうとした
คิดถึงคนอื่นๆ
大事な人や
คิดถึงเด็กที่ผู้นายยอมสละชีวิตเพื่อช่วยออกมาไว้ด้วย
子供たち。
その話は聞き飽きてるし、
ฉันได้ยินแบบนี้มาเป็นร้อยร้อยรอบแล้วนะเข้าใจแล้ว
十分わかる。そもそも俺から言い出した約束。
และฉันก็เป็นคนเสนอสัญญานี้ตั้งแต่แรก
分かっているなら結構です。
แม่ในเมื่อเข้าใจแล้วก็สวยเอาละ
では、仕事の話を続けても構いません。
มาคุยเรื่องรายละเอียดดีเทลกันหน่อยดีกว่า ให้มันจึ้งไปเลย ท่าเรือโยโกฮาม่า ไม่กี่วันหลังจากนั้น
今、ブツを乗せたトレーラーがこちらへ向かってます。
ตอนนี้ รถบรรทุกอีกหลายคันกำลังจะมุ่งหน้ามาที่นี่
そうか。
อย่างนั้นเหรอ
とはいえ、まだ少しかかりそうですね。
แต่ก็ยังมีเวลาอยู่นะก่อนที่จะมาถึง
リラックスしていただいて結構ですよ。
ตอนนี้ก็ทำตัวตามสบายไปพักไป
ブツを船に乗せるまで
จนกว่าของทั้งหมดจะถึง
1 キロ四方にいる者は全員グルです。
ทุกคนในรัศมี1 กิโลกำลังทำงานให้กับพวกเรา
彼らも大道寺のエージェントたちです。
พวกเขาทั้งหมด คือสายของไดโดจิ
猛者揃いですよ。
แล้วก็ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องห่วง
あなたはここで一緒に立ってていただければそれで十分。
หน้าที่ของแกก็คือยืนตรงเนี้ยกับพวกเขาก็พอแล้ว
秘密の取引なんだろう。
ปฏิบัติการนี้ควรเป็นความลับไม่ใช่เหรอ
その割に警備が多すぎる。
ทำไมดูไม่เหมือนแบบนั้นเลยวะ
報酬の大きい仕事ですから、
ยังไงซะ มันก็ต้องมีค่าตอบแทนสูงสำหรับพวกเรา
クライアントの手前、しっかり仕事してる感は出さないと。
ต้องแสดงให้ลูกค้าเห็น ว่าพวกเราอะเอาจริงเฮ้ย ถอนหายใจอีกแล้ว
俺らはそのためにかき集められたのか。
งั้น พวกเราก็มารวมตัวที่นี่เพื่อแสดงโชว์เด
私は他を見回ってきます。
เดี๋ยวฉันจะไปดูคนอื่นๆหน่อย
一人で大丈夫です。
นายอยู่นี่คนเดียวได้ใช่ไหม
連中は
พูดอย่างนี้ก็
俺のこと知ってんのか？
พูดอย่างนั้นพวกนั้นรู้ว่าฉันเป็นใครเนี่ยไม่รู้
いえ、単に同僚の一人としか知りません。
ไม่ได้บอก รู้แค่ว่าคนในองค์กร
彼らもお互いコードネームで呼び合っています。
และพวกเขา ก็คุยกันใน code name เท่านั้น
うっかりご自分から素性を明かさないよう。
และพยายามแสดงตัวอย่าเสลอออกมาล่ะ เชอ พยายามอย่าแสดงตัว แต่ใส่แค่แว่นดำแค่นี้เนี่ยนะ โอเค แล้วนี่ก็คือหมุนอูจะอ้วกแป๊บนึงนะครับแต่ภาพสวยมากเลยเนี่ยโอเคทุกคนและนี่ก็คือ ryugagotoku 7 Gaiden ในเรื่องของคิริวนะในบทแรกสตาร์ทเริ่มเรื่องคือ มังกรซ่อนลายไปหาดูนะ <laughs> บอกว่าไปด้วยแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้เราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Sho-onTv ด้วยนะครับขอโทษที่ลิ้นพันกันนิดหน่อยนะไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับ โอเคเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม